ให้ ให้ ให้
ไม่ยอมนั่งกินเองวันนี้
ให้
ใช่ไข่
โอ้
นั่งกินสินั่งกินอยู่คนเนี้ย ทีนี้ทั้งอ้อนแม่ทั้งป้อนข้าวแม่
ว่า
<laughs> กลัว
ว่าว่า
อ้าวโอ้โหไข่เยอะเลย จริงๆนะถ้ามุมนี้ออกสวยนะนั่ง เห็นมุมพอดี อ่ะคำโตโต้ ปึ๊บ จะอ้อนแม่เหรอวันนี้ โอ้ไข่ใหญ่มาก ธนุ ไข่กินเป็นฟองเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไอ้ น่ะ
นั่งไหม
อื
ระวังคางนะ
อ่ะไอ้คำนี้
ว่า
เอาที่ชู่ไหม นี่ไข่เยอะๆเยิ้มๆ
ให้ให้ ให้ให้
พวกกินแบบนี้ชอบมากกว่าเนอะกินง่าย
ชูโอ้ยชู
พี่ชู อ่ะนั่งไหมทีเนี้ย
เออมาใหม่
ไม่
ว่า
ไม่กลัวทำไมลูกนั่งเองมันไม่เห็นจะกลัวเลยแม่ก็นั่งตรงนี้ลูกก็นั่งตรงนี้ มันกลัวอะไร มีอะไรต้องกลัวบ้าน เรามีอะไรต้องกลัวค่ะ ไม่มีเสียงอะไรแล้วอ่ะกินได้ลูก คำโตโต สุดยอด แม่เป็นเก้าอี้ ให้ใช่ไหม โอ้ครับแม่เป็นเก้าอี้ให้ครับ โอ้โหโชว์หน่อยดิไข่เนี่ย มีไข่ขาวด้วย น้าจิ๋มยังไม่ได้ดูวิดีโอ
ไอ อีโอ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 ตุน
ยาวๆนะใช่ไหม ที่นั่งกินไข่ตุ๋นอะ ตุ๋นอันนี้ไข่ต้มค่ะ
ตุ่ม
มันไข่ต้ม เป็นเด็กก็ต้องกินไข่เยอะๆไข่เยอะๆไข่ตุ๋นไข่ต้ม
น้ำ น้ำ
ไข่ตุ๋น
น้ำหมดไหน
หมดหมดเดี๋ยวให้พ่อตักให้ได้ไหม
เออตัด
ให้พ่อตักให้ครับ
ล้างก่อนนะตอนนี้นะ
โอ้ เสียง
น้ำ
นะ
มา
กิน ข้าวก็กินเยอะน้ำก็กินเยอะ แบตเตอรี่ต่ำ โตโตโต เอารีบกินรีบกิน บ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย